สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิป Speed Build วันนี้เราจะมา Renovate Police Station Renovate สถานีตำรวจค่ะ ใครที่มีภาคเสริม gettowork และ Basegame แค่ 2 ภาคเท่านั้นนะ สามารถดาวน์โหลดสถานที่แห่งนี้ไปเล่นได้เลย แต่ขอบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่าในการสอบสวนปากคำคนร้าย หรือว่าภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่าinterrogate suspects เนอะถ้าจำไม่ผิดนะ คุณผู้ชมค่ะ มันทำไม่ได้นะคะ สิ่งที่คุณผู้ชมจะต้องไปแก้กันด้วยมือของท่านเองนั่นก็คือไปเปลี่ยนสีโต๊ะค่ะ ให้มันเป็นสีโต๊ะที่ไว้สอบสวนปากคำคนร้ายอ่ะเป็นสี default ของเขา สีแรกตั้งต้นของเขา เราไม่สามารถเปลี่ยนสีโต๊ะนี้ได้เลย เพราะจะทำให้เราไม่สามารถทำ task หน้าที่การงานอันนี้ได้ ซึ่งบอกตรงๆว่าเพราะอะไรแค่เปลี่ยนสีเนี่ยนะ เปลี่ยนสีโค้ดเปลี่ยนเลยเหรอ เปลี่ยนสี object โค้ดเกมเปลี่ยนทันทีค่ะ มีที่นี่ที่เดียว คือคุณผู้ชมเราอะ figure out นานมาก เพราะว่าเราก็สร้างเพื่อที่จะมาเล่นเองจริง ๆนะคะ และมันก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะมากกับการ renovate สถานีตำรวจ เรารู้นะ เพราะว่าเราก็ติดตามอะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้ไปลงลึกว่าเพราะอะไรทำไมอะไรอย่างเงี้ย เราได้เข้าไปดูในแกลเลอรี่นะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านเขาก็ renovate กันนี่นา เราก็เลยอยากจะลอง renovate เท่านั้นเลย เพราะว่าการที่เอาซิมเอา Sunrise Berry เนี่ยมาเล่นในสถานีตำรวจ แล้วมันรู้สึกอึมครึมมากกับที่มากับตัวเกมเขาอะแต่สถานที่นี้เราขอชมเชยเลยนะ เรื่อง layout เขาอะทำได้ดีมาก การใช้ชีวิตในการทำงาน 1 วัน มันสามารถทำได้ครบจริง ๆ แต่ก็อย่างว่าหน้าที่ detective เนี่ยมันต้องออกไปเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชมออกไปภาคสนามเยอะใช่ปะมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ใน building นี้เยอะหรือเปล่า เพราะว่าหลักๆเลยใน building เนี่ยก็แค่ทำจุ๊บจิ๊บปะคุณผู้ชมออกกำลังกายบ้างไปคุยกับหัวหน้าบ้าง ไปเอานักโทษมาถ่ายรูปคอมา fingerprint มาคุยกับประชาชนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ใช้อะไรเยอะมากเลยนะคะ จุดสำคัญที่ใช้ในสถานีนี้ก็คือการสอบสวนปากคำคนร้าย ซึ่งจุดนั้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพอถึงในคลิปเดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะคะ แต่ขอบอกไว้ต้นคลิปก่อนเลยเพราะว่าหลาย ๆ ท่านเผื่อดูคลิปไม่จบกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบว่าระวังระวังคำเตือนคำเตือน โปรดเปลี่ยนสีโต๊ะกลับมาเป็นสีแรก ไม่งั้นท่านอาจจะสืบสวนปากคำคนร้ายไม่ได้ก็เท่านั้นเลยนะคะ และสีที่เราเอามาเล่นหลักๆเนี่ยกับสถานที่นี้เราจะเล่นเป็นสีน้ำเงินแบบนี้แบบที่คุณผู้ชมเห็นแล้วก็จะเล่นกับอิฐแดงๆในตอนแรกนะคะ <laughs> ตอนหลังเราเปลี่ยนอิฐเป็นสีดำหมดเลยอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นคู่สีที่แบบ เหมือนยังไม่ค่อยโอเคในสายตาเราอะนะคะสำหรับเราความรู้สึกของคนสร้างอะเนาะรู้สึกว่าถ้ามันเป็นอิฐสีดำกับผนังสีน้ำเงินไปเลยมันจะโอเคกว่า แล้วก็ที่ไม่ได้ทำสถานีตำรวจสีพีชเนี่ยเราเล่นใน Generation Peach ใช่ปะเราไม่ได้ทำสีพีชเพราะว่าเรากลัวซิมเราไม่เด่นคุณผู้ชมลองนึกนะว่าถ้าผนังทุกอย่างสีพีชแล้วน้องหัวสีพีชเดินเข้าไปในสถานีตำรวจสีพีชก็คือกลืนกันเป็นกิ้งก่าเลยนะคุณผู้ชมไม่เห็น sunlight เลยนะเราก็เลยตั้งใจว่าพวกสถานที่พวกเนี้ยสถานที่ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ที่แลบทำวิทยาศาสตร์ใช่ไหมของคุณทิฟฟานี่เบอรี่หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลของที่ชาวเดอร์เบอรี่เขาต้องไปเล่น เราจะสร้างแค่ Basegame และ gettowork แต่เรื่องสีเนี่ยเราอาจจะเอาสีที่มาชูรสซิมของเราอะให้มันดูเด่นขึ้นเพราะว่าเราต้องใช้ในการถ่ายทำ <laughs> นักแสดงของเราจะได้ดูเด่นขึ้น layout ต่างๆของ building นี้อย่างที่บอกไปว่าเขาทำมาได้ดีอยู่แล้ว บางจุดอาจจะใหญ่ไปเล็กไปอะไรเงี้ยเราก็แค่มาดึงให้มันใหญ่ขึ้นเล็กลงอะไรเท่านั้นเลยนะคะ ห้องที่เห็นตรงนี้ในคลิปเนี่ยเรามโนว่าเป็นห้องเหมือนแบบว่าห้องนั้นสืบสวนปากคำคนร้าย ห้องนี้เป็นห้องจดรายงานนี่จดรายงานว่าเขาได้ให้ปากคำอะไรบ้างมันจะเป็นกระจกด้านเดียว เห็นแค่ด้านเดียวเท่านั้นก็คือจากคนในห้องนี้มองไปยังอีกห้องหนึ่งเท่านั้นเลย แล้วก็พยายามจะมโนนู่นมโนนี่ห้องนี้ก็ใช้การไม่ได้นะคะ แค่เป็นห้องตกแต่งขึ้นมาอีกห้องหนึ่งแต่ก็ตกแต่งอย่างสุดความสามารถ แล้วก็การสร้างสถานีตำรวจเนี่ยสร้างใน live stream ด้วยเดี๋ยวจะแปะ live stream ไว้ให้ใน description box นะคะ ถ้าใครอยากจะไปดูการสร้างเต็มๆ เน้นอ่านแชท <laughs> ไม่เน้นสร้าง เน้นเมาเน้นมอย ชิลๆกันไป ก็จะมีวันชิลบ้างวันที่ Mheemeesim อยากจะไลฟ์แล้วก็แลคทูลิเทียสบ้าง อยากไลฟ์สร้างบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็สลับสลับกันไปนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนมนุษย์ขี้เบื่อท่านหนึ่ง แต่ทีเนี้ยไม่เคยเบื่อ Not So Berry เลย ทุกครั้งที่มีการ pause ของ Not So Berry เกิดจากเกม bug ล้วนๆ กับเราไม่ว่างล้วนๆเลยนะ มีแค่ 2 เหตุผลนี้ตั้งแต่เล่นมาปีกว่าๆเนี่ยหนึ่งเลย Mheemeesim ไม่ว่างที่จะอัดต่อเนื่องก็เลยไม่ได้เล่น หรือไม่ว่างที่จะนั่งอยู่หน้าจอคอมนานๆ แต่ตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยว่างแต่ไม่กล้าเข้าไปเล่น เพราะว่ากลัวเกม bug กลัวสไลด์ไปคลอดลูกแล้วลูกหาย กลัวเด้งออกมาจากเกมแล้วเข้าไปเล่นใหม่ไม่เหมือนเดิมเนื้อเรื่องไม่ต่อกัน <laughs> บอกเลยว่านี่คือความกลัวที่เกิดขึ้นกับคนทำ content creator ท่านหนึ่งนะคะ เราก็แค่รอให้เกมเขาอัปเดต patch มีแพ็คใหม่ปล่อยออกมาให้เสร็จก่อนอะไรเงี้ย แล้วก็รีวิวแพ็คใหม่ก่อนแล้วก็กลับไปเล่นนะคะ อาจจะรอนานนิดนึง ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่ติดตามทุกท่านเลยนะคะว่า จะพูดไงดีอะเราก็บอกสาเหตุไปหมดแล้วว่าทำไมไม่เล่นไม่ใช่เพราะเราไม่ว่างนะ เพราะว่าเกมมัน bug แค่นั้นเลยในช่วงนี้นะคะ ก็อดใจรอกันนิดนึงเราเล่นให้จบ 10 รุ่นแน่นอนนะคะสถานีตำรวจตรงโซน reception เนี่ยเราก็ปาดสีฟ้าไปก่อนเลยแต่สุดท้ายเราจำได้อยู่นะว่าเราจะไปเปลี่ยนสีอะเราแค่อยากจะให้เห็นภาพว่าเอ้ยถ้าสีฟ้าไปเลยเนี่ยโซนอื่นเราจะทำเป็นสีอะไรดีไหมอะไรเงี้ยแต่พอมันฟ้าไปมันก็ฟ้าเกิน แล้วก็ด้วยความที่เราใช้แค่ Basegame กับ gettowork อะจินตนาการมันเลยถูกปิดกั้นแล้วก็ตัวเลือกมันก็เลยน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น มันทำให้เราสร้างนานกว่าสิ่งที่อยู่ในหัวเราอะสมมุติว่าเรามีครบทุกแพ็คแล้วเราเป็นคนหนึ่งที่จำ object ที่เราชอบได้อะว่าสิ่งนี้มันอาจจะเรียกว่าอะไรหรือว่าสิ่งนี้เขาอยู่ในแพ็คไหนเราก็จะไปหยิบเขามาใส่เลยตามในหัวของเราที่ภาพมันขึ้นมาว่าแบบอุ๊ยใส่อันนี้สิสวยใส่อันนี้สิสวยแต่ทีเนี้ยพอมันมีอยู่2แพ็คมันก็จะเศร้าๆเหงาๆเราก็จะเลือกอยู่กับแคตตาล็อกเดิมๆแล้วเราก็เอาดีไหมไม่เอาดีกว่าเอ๊ะหรือว่าเอาดีแล้วนะเป็นตัวเลือกที่ดีหรือยังก็จะ figure out อยู่ตรงนั้นนะคะว่าเราจะทำยังไงกับเขาดีนะก็พยายามจะหาของตกแต่งมาตกแต่งให้มัน feel คล้ายๆแบบสถานีตำรวจซึ่งไม่รู้เลยว่าสถานีตำรวจเป็นยังไงถ้าใครดูไลฟ์นี่บอกเลยนะว่าจี้มากเพราะเราถามไปว่าไหนใครเคย ใครเคยมีชีวิตอยู่ในสถานีตำรวจบ้างไหมคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ไหนก็ตามแนะนำกันได้เลยนะคะว่า building นี้ควรจะต้องเป็นไปในทิศทางไหนแต่สุดท้ายแล้วก็เน้นสวยอยู่ดีคุณผู้ชมเน้นที่คนเล่นเขา happy อะเนาะตอนสร้างเราก็คิดเยอะไงแต่พอมันลงมือทำจริงๆมันก็รู้ว่าเราควรจะต้องมายตัวเองเยอะๆเพราะเราอะจะเป็นคนเล่นในสถานที่นี้คุณผู้ชมเราอยากให้เป็นแบบไหนเราก็สร้างไปแบบนั้นนะคะแล้วก็ช่องแชทน่ารักมากขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจริงๆนะคะไม่ใช่แค่ only me เราเข้าใจนะบางคนทุนทรัพย์ไม่พอแล้วอยาก support อะไรอย่างเงี้ยแค่ดูคลิป Mheemeesim ทุกครั้งตอนลงคลิปหรือว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจกันน่ะก็เป็นแรงขับเคลื่อนในการที่เราจะทำคลิปต่อไปให้คุณผู้ชมดูคือจริงๆอ่ะเราก็ทำอยู่แล้วอะนะ <laughs> แต่ถ้าได้รับการอวยนิดอวยหน่อยชมนิดชมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกแบบว่าอิ่มเอมหัวใจหรือว่าได้ให้กำลังใจคุณผู้ชมใครไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกดีใจเป็นพิเศษแบบเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมรู้ป่าวว่าแต่ก่อนอะไม่เข้าใจเลยแต่ก่อนเป็นหนึ่งคนที่ดูคลิปแล้วก็ไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเราชอบเราก็จะคอมเมนต์ให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกับสตรีมเมอร์เนาะเพราะว่าเขาก็ตั้งใจทำคอนเทนต์ออกมาให้เราดูใช่ปะแต่ตอนนี้พอมันเป็นทางผู้รับเองอะเต็มๆเลยอะคุณผู้ชมอย่างแบบว่าบางท่านอะพิมพ์มาว่าแบบป่วยอยู่โรงพยาบาลแบบเศร้ามากเสียใจมากพอมีคลิปคุณมีมามันทำให้ฮิวใจได้จริงๆนะคือแค่คำพูดแค่เนี้ยคุณผู้ชมมันซาบซึ้งมากในฐานะคนที่ เรียกว่ายังไงดีอะเล่นเกมไปวันๆนะ <laughs> คือมันรู้สึกแบบเฮ้ยคลิปเรามันให้กำลังใจคนได้ขนาดนี้เลยเหรอก็จะเป็นกำลังใจให้กันเป็นกำลังใจดีๆแบบนี้เสมอไปนะคะแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆจริงๆที่เป็นกำลังใจดีๆให้เราเนาะในการเล่นเกม <laughs> มันจะพูดแบบคือมันก็กระอักกระอ่วนในการพูดอะแต่ก็ขอบคุณคุณผู้ชมแล้วกันค่ะที่คอยเป็นกำลังใจดีๆกดไลค์กดคอมเมนต์ดีๆให้กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอบคุณที่เป็นพลังบวกให้กับ Mheemeesim ด้วยเช่นกันนะคะไม่ใช่แค่คุณผู้ชมมาขอบคุณเรานะที่ทำคอนเทนต์เราก็ขอบคุณคุณผู้ชมเช่นกันเนาะเป็นพลังบวกให้กันและกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะอ้าวพูดดี พอดีว่าเป็นนางงามเก่ามาก่อน <laughs> คลิป speed build หาสาระดีๆไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นใครอยากฟังหมีมิพูดไปเรื่อย playlist ชื่อว่า speed build ได้เลยนะคะห้องน้ำก็เป็นแบบที่เห็นเป็นแบบ plain ๆไม่มีอะไร ห้องทางด้านนี้จะเป็นห้องที่ กรงขังไดโนเสาร์ไว้ <laughs> หลอกหลอกหยอกหยอกเป็นเหมือนแบบว่าโซนที่จะทะลุไปทางด้านหลังอาคารก็แค่นั้นเลยนะคะเป็นโซนเก่าของเขาเป็น layout เก่าของเขาที่เราเอามา renovate นิดหน่อยเติมเข้าไปอะคุณผู้ชมเพราะว่าโซนเก่าก็คือโล่งโล่งไม่มีอะไรเลยแม้เฟอร์สักชิ้นก็ไม่มีขอบคุณนะที่ทาสีผนังและสีพื้นมาให้เรายังขอบคุณจุดนี้อยู่ที่เขายังแคร์เราอยู่ว่าไม่ได้โล่งจนเกินไปเราก็เลยเอามาเติมนู่นเติมนี่นิดนึงนะคะบริเวณด้านนี้จะเป็นโซนที่ถ่าย mug shot หรือว่าเอา fingerprints ของ suspect หรือว่าคนร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำเป็นโล่งๆไว้เพราะว่าด้วยความที่เราพะวาพะวงเราไม่เคย renovate สถานีตำรวจมาก่อนเลยเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะใช้การได้ไหมแต่ว่าจะใช้ได้ทุกจุดเลยเนาะยกเว้นแค่ห้องที่เป็นห้องสืบสวนสอบสวนอุ้ยบอกว่าจะ mark ไว้ให้อ่ะลืมอ่ะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรค่ะน่าจะเข้าใจกันแล้ว ว่าจุดไหนจะต้องไปเปลี่ยนสีให้เหมือนเดิม ห้องนี้นะคะที่เรากำลังสร้างอยู่ตอนนี้เลย จะเป็นห้องทำงานหลักๆของซิมเนาะแต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะคุณผู้ชม เพราะว่าซิมมันเดินไปเดินมาของจริงเลยนะอาชีพเนี้ยทีเนี้ยประเด็นเลยปัญหาที่เราเข้ามาเล่นแล้วเราต้องมา renovate อะหนึ่งเลยคอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอต่อพนักงานนะคะ เราก็เลยเพิ่มไปแบบว่าสุบๆสับๆเพิ่มไปเยอะมากๆเลย แล้วก็ทำการจัด layout นิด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 หน่อยอย่าเรียกว่า layout เลย เรียกว่าจัดระเบียบของหน้าต่างจัดระเบียบของสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยไว้ดีกว่า แล้วก็โต๊ะเนี่ยเราก็เอาของมาตกแต่งแบบเบาๆ เพราะเรากลัวว่าถ้าสมมติเพื่อนร่วมงานเราอะเขาไม่ได้สั่งให้เขาไปนั่งก่อนเขาจะใช้คอมได้ไหมเรากลัวแค่ตรงนั้นเลยเพราะว่า The Sims ตอนนี้มัน bug อยู่นะคะ การที่จะเข้าไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ได้มันต้องกดที่เก้าอี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางโต๊ะที่เราไม่ได้แต่งอะไรเลย ทางด้านนี้เป็นด้านห้องของ chief นะคะ หรือว่าห้องของหัวหน้าของเรานั่นเองก็จะมีโต๊ะทำงานโต๊ะเดียว แล้วก็จะมีเป็นแบบว่าโต๊ะเดียวเลย แล้วทีนี้ห้องทำงานหัวหน้าเนี่ย Mheemeesim เขาก็จะอดไม่ได้เลยกับการที่จะต้องใส่เก้าอี้เข้าไปด้วย เผื่อว่ามีรายงานอะไรอย่างเงี้ยมีคนใหญ่คนโตมานั่งคุย มีลูกน้องเข้ามานั่งคุยกัน และซิมชอบห้องนี้มากค่ะคุณผู้ชม ตอนที่เราเอาเข้าไปเล่นใน gameplay ทุกคนมารุมมาตุ้มกันอยู่ในห้องนี้ไม่ว่าจะเป็น assistant หรือว่าจะเป็น detective ธรรมดาแบบเรา เขาก็จะมานั่งเล่นคอมหัวหน้ากันหมดเลย <laughs> บันเทิงดี หัวหน้าก็จะอบอุ่นหัวใจดีนะคะ ก็ตกแต่งชิลๆตกแต่งเบาๆ ใช้ของจาก Basegame อะไรอย่างนี้ อะไรอัปเดตสวอชใหม่มา เราก็เอามาใช้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรา patch ใหม่กันแล้วอะเนาะก็มีอะไรใหม่ๆ ก็เอามาใช้ค่ะ ไม่ให้มันดูน่าเบื่อจนเกินไปนี่ หาโต๊ะโต๊ะที่ไม่ได้สูงไปกว่าหัวของซิม โต๊ะข้างๆเกมเนี่ย end table เกมเนี่ยสูงแบบสูงใหญ่อะคุณผู้ชมเหมือนพอซิมนั่งไปแล้วว่าตัวเท่าโต๊ะเลยอะเราก็จะพยายามหานะคะเราเดินทางกันมาถึงห้องแลบแล้ว ห้องนี้ซิมก็จะใช้ชีวิตเยอะเยอะควบคู่กันไปกับห้องที่ทำงานคอมพิวเตอร์เลยนะ เพราะว่าซิมเราจะต้องนำหลักฐานต่างๆเนี่ยมา analyze มาวิเคราะห์วิจัยในนี้เพื่อที่จะได้ชี้ตัวคนร้ายได้ถูกต้องนะคะ และซิมของเรา Sunrise Berry ชอบคุยกับ Lab Tech มาก ไม่รู้น้องเป็นอะไรกับ Lab Tech เพื่อนร่วมงานนั่งข้างกันบางทีไม่คุย เดินมาคุยกับ Lab Tech เราก็ไม่เข้าใจว่าน้องเขาเป็นอะไรนะ จนตอนนี้ได้ลูกกับ Lab Tech ไปแล้วนะคะ ไม่เล่นตามกติกาสำหรับใครที่บอกว่าอยากให้ Sunrise Berry เขาเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเราไม่สามารถทำให้ได้จริงๆ เพราะว่ากฎกติกาเนี่ยเขาล็อกมาเลยว่าซิมสีพีชจะต้องแต่งงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะฉะนั้นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ยังไม่มีนะคะ ด้านบนของอาคารนี้จะเป็นห้องทานอาหารเล็กๆ ซิมไม่ค่อยได้ขึ้นมาคุณผู้ชม ถ้าซิมไม่หิวอะซิมไม่ค่อยได้ขึ้นมา ซิมจะขึ้นมาใช้แค่ลู่วิ่งเท่านั้นเลยสำหรับหน้าที่การงานนะที่เราไปเล่นมานะเราเจอแค่นี้เรายังเล่นไม่จบนะคะเพราะว่าเกมมัน bug <laughs> เรายังอยู่แค่เลเวลเท่าไหร่อะเลเวล5เลเวล6เองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานมากแล้วคิดถึงมากอยากเล่นมากอยากให้อัพ patch แล้วอยากเข้าไปเล่นเหลือเกินอยากดำเนินเรื่องแล้วอะอยากลงต่อแล้วอยากตัดคลิปแล้วเหงามากตอนเนี้ยคลิปสต็อกหมดแล้วไม่ได้ตัดคลิปมา 3-4 วัน 5-6 วันได้แล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นอีก speed build หนึ่งที่ Mheemeesim แวะมาบ่นกับทุกท่านทนฟังกันไปก่อนนะคะห้องด้านบนก็ไม่มีอะไรคุณผู้ชมไม่มีอะไรเลยสักห้องที่พูดมาทุกห้องไม่มีอะไรเลย ตกแต่งเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆเท่านั้นตอนนี้ก็มาจับวางเนอะห้องจิมอะไรเงี้ยมันโล่งมันใหญ่เพราะฉะนั้นใส่กระจกไปสุบๆสับๆแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เอาตัวเคาน์เตอร์มาต่อกันให้ยาวทั้งแผงฟรึบต่อไปทั้งแผง MheeMEE เอาสิพูดไปแล้วต่อฟรึบอ้าวอย่าง ต่อฟรึบ <laughs> ยังไม่ต่อยังไม่ต่อลีลาอยู่ต่อฟรึบยังไม่ต่อค่ะต่อแล้วค่ะต่อฟรึบก็ไปเลยแล้วก็จะทำเป็นเหมือนโซนที่เป็นล็อกเกอร์ไปในตัวอะไรเงี้ยเอาของมาเก็บหยิบของหยิบผ้ามาเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวอะไรเงี้ยก็ตั้งไปนะคะให้มันดูมีอะไรไปก็เท่านั้นเอาต้นไม้ที่มันเป็นต้นไม้แปะผนังแต่เอามาย่อแล้วแปะไปเลยเหมือนเป็นการจัดสวนแบบเยอะๆเปล่าเพราะว่าที่มันใหญ่เราก็แค่กินพื้นที่ไปก็เท่านั้นสลับด้านลู่วิ่งนิดหน่อยเท่านั้นเลยหานาฬิกาเปลี่ยนฟงเปลี่ยนไฟคำส่งคำสร้อยหยิบด้งหยิบได้หยิบไม่ด้งหยิบไม่ได้ได้ฟงได้ไฟมา 3-4 ดวง <laughs> ฉันพูดอะไรเนี่ยเปลี่ยนประตูให้มันดูได้หน่อยก็ประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสีแล้วคุณผู้ชมอันนี้คือตอนที่เราจำเข้ามาเกมอีกทีนึงตอนที่เรามาเช็คความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกได้ว่าอิฐสีแบบว่าสีแดงๆที่เราบอกไปตอนแรกอะมันไม่ค่อยโอเคอะสำหรับเรานะบางคนอาจจะมองว่ามันไม่แปลกนะคะแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันยังชูรสสีนั้นไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเทาสีดำนะคะเปลี่ยนไปถึงด้านในเลยแล้วก็รู้สึกว่าโอเคกับสีนี้มากกว่าก็แค่นั้นเลยค่ะแค่เปลี่ยนสีตรงนู้นตรงนี้ให้มันโอเคกับคนเล่นก็พอแล้วแค่นั้นแหละส่วนผนังด้านในเนี่ยอันแรกมันก็ฟ้าเกินไปมันฟ้าในโทนที่เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะเราอยากได้ฟ้าแบบเนี่ยฟ้าแบบซีดๆแบบเนี้ยแล้วก็มาเปลี่ยนด้านในให้เป็นสีฟ้าด้วยเพราะว่ากลัวน้องสไลซ์เบอร์รี่เดินเข้ามาแล้วหัวมันกลืนไปกับกำแพง <laughs> กลัวน้องเป็นตัวอะไรนะตัวกิ้งก่าหรือตัวกิ้งกือก็ไม่แน่ใจนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงแล้วขอบคุณที่ติดตามกันมากๆเลยวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ